สวัสดีครับ JEK DIY ทำเองได้ที่บ้านกลับมาพบกันแล้วนะฮะ พอดีนะครับผมมีโปรเจกต์ที่จะประกอบตู้ลำโพงบลูทูธนะครับไว้ใช้งานตอนปีใหม่นะครับ ก็เลยจะนำบอร์ดแอมป์จิ๋วนะครับมา modify ก่อนที่จะ ทำการประกอบลงตู้นะครับครับสำหรับบอร์ดที่จะทำการโมวันนี้นะครับก็จะเป็นบอร์ด ZK-MT ยี่สิบเอ็ด นะครับจะเป็นแอมป์จิ๋วห้าสิบ วัตต์ครับสเตอริโอนะฮะแล้วก็มีซับวูเฟอร์อิสระอีกหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ สำหรับจุดที่จะทำการโมง่ายๆนะครับทุกคนสามารถที่จะทำตามได้ก็คือเพิ่ม capacitor filter ของบอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น capa ของผมมีอยู่เป็นหมื่นไมโครสามสิบห้าโวลต์นะครับครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า capa ที่มากับตัวบอร์ดนะครับจะเป็น capa ค่าเท่าไหร่นะครับ ครับตัวนี้นะครับคือจุดที่เราจะทำการ modify นะครับ capa ตัวเก่านี้นะครับผมจะทำการถอดออกไปเลยนะฮะ แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่าจะสามารถที่จะใส่เพิ่มเข้าไปได้กี่ตัวนะครับ จริงแล้วผมอยากใส่ประมาณสามตัวนะครับ เดี๋ยวใช้ที่ดูดตะกั่วนะครับทำการ ดูดตะกั่วตัวเก่าออกไปเลยนะครับ ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ความร้อนที่หัวแรงไม่ดีนะครับก็จะทำให้ปิ้นร่อนได้นะครับ พอค่อยๆนะครับที่ที่ขาก่อนครับแล้วค่อยดูดนะครับ ครับอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ครับเวลาถอดต้องระมัดระวังนะครับ เราต้องใช้หัวแรงนะครับที่ที่ขากับ ตัวลายวงจรนะครับถ้าเกิดว่าเรางัดขึ้นนะครับถ้าไม่มีความร้อนนะครับลายวงจรก็จะร่อนก็จะขาดได้นะฮะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ อ่าหลุดแล้วนะครับผมตัวคาปาตัวเดิมก็หลุดแล้วนะครับ ครับตัวเก่านะครับ สี่พันเจ็ดร้อย ไมโคร ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับเวลาใส่คืนเข้าไปนะครับ ต้องดูขั้วดีๆนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้จะเป็นขั้วลบนะครับนี่นะครับ ฝั่งที่เขามีแถบไว้ด้านนี้นะครับคือขั้วลบนะครับนี่คือขั้วบวกนะครับ ครับก็จะลองใส่คาปาตัวใหม่นะครับเข้ามาในจุดนี้นะครับว่าจะใส่ได้กี่ตัวนะครับ ดูพื้นที่แล้วนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ ได้แค่สองตัวนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าจะใส่เยอะกว่านี้ก็ต้องต่อสายออกมานะครับ อาจจะหาจุดวางนะครับ แต่ว่าผมว่าเอาสองตัวก็พอนะครับ ครับต่อไปก็ผมก็จะนำเอาสายไฟนะครับ ที่เคลือบด้วยตะกั่วนะครับ บัดกรีลงไปในจุดที่เป็น ขั้วบวกลบนะครับ ตัวที่เราถอดออกนะครับ ของกาปาตัวเก่านะครับ นี่ก็ทำการตัดขาและก็บัดกรีเก็บรายละเอียด ลายวงจรกับตะกั่วด้านบนนะครับ ให้ เต็มลายวงจรนะครับ ครับก็เอาคาปามาใส่นะครับ ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ ด้านที่มีขีดนะครับ ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ต้องใส่ถูกขั้วนะครับ กับขั้วนี่มีปัญหาแน่นะครับ ครับหลังจากนั้นก็ทำการ เชื่อมบัดกรีนะครับ ขา ของคาปาซิเตอร์นะครับ กับ สายที่เราเคลือบตะกั่วไว้แล้วนะครับ นี่นะฮะ สิ่งที่จะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ผมจะเพิ่มเป็น คาปาซิเตอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโคร สองร้อยเจ็ดสิบห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นชนิดฟิล์มนะครับ ถือว่าเป็นการ กรองความถี่สูงนะครับ ให้ ลงกราวนะครับ ว่าผมสังเกตว่าแอมยี่ห้อดีๆนะครับ เขาจะมีพวกคาปาตัวเล็กนะครับ จะขนานเข้าไปกับคาปาตัวใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ ครับสำหรับการบัดกรีเชื่อมต่อขาก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะยิงกาว ตัวคาปาไว้สักหน่อยนะครับ ไม่ให้ขยับนะฮะ ครับก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับการ modify เพิ่มคาปานะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะ ทำการทดสอบนะครับ ครับข้อดีของแอมป์จิ๋วนะครับ เวลาเราเปิดปิดนะครับ จะไม่มีเสียงกวนนะครับ เสียงตุ๊บเสียงตับกวนใจของเรานะครับ ก็ถือว่าเงียบดีนะครับ ครับผมก็จะทำการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็มาลองเปิดเพลงดูนะครับ ครับสำหรับลำโพงที่ผมต่อนะครับ ก็ผมก็จะใช้ทั้งซับวูเฟอร์และก็ซ้ายขวาเลยนะครับ ส่วนตัวผมว่าแอมป์ตัวนี้ก็เสียงใช้ได้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะนำประกอบลงตู้นะครับ จะใช้ตัวนี้ละฮะ ประกอบลงตู้ บลูทูธนะครับ ที่ผมจะ ดี ไอ วาย ขึ้นนะครับ ครับก็ถือว่าเป็นการแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆส่วนตัวนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับเผื่อใครอยากจะ นำแอมป์จิ๋วนะครับมา modify ก่อนไปประกอบนะครับสำหรับลิงก์แอมป์จิ๋วนะครับ ผมก็จะใส่ลิงก์ร้านค้าไว้ในตรงคำอธิบายใต้คลิป แล้วก็ตรงคอมเมนต์นะครับเผื่ออยากจะสั่งมาใช้งานกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ